วันนี้จะมาทำขนมจีนแกงเขียวหวานไก่ อุปกรณ์การใส่ มะเขือ เครื่องใน เลือดนะครับ แกงไก่นะครับ ประกอบด้วยอุปกรณ์ ไก่ หนึ่งโลกว่านิดๆนะครับเครื่องในสี่พวง ใบมะกรูด ใบโหระพา มะเขือเปราะ เลือด หนึ่งก้อน กะทิหนึ่งโลนะครับกะทิหัวกะทิเคี่ยวก่อนนะครับกับพริกแกง พริกแกงสามสามสี่ขีดนะครับประมาณสี่ขีดไม่ถึงโลไม่ถึงครึ่งโลนะครับ แค่นี้ครับอุปกรณ์ แกงไก่ขนมจีนนะครับตอนนี้ เคี่ยวให้แตกมันนะครับกะทิ ไฟอ่อนๆนะครับ แล้วเดี๋ยวใส่ไก่ลงไปนะครับไม่ยากครับแล้วก็ปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บแล้วก็น้ำน้ำปลานะครับแค่นี้ครับ ไม่ต้องใส่ชูรสนะครับ ผงนงผงโน้ไม่ใส่นะครับโซเดียมเยอะ ไตไตไตพิการนะครับกินเยอะๆพวกโซเดียมเนี่ย สวรายงานครับ แกงนะครับเขาเรียกว่าแตกมันนะครับแต่ถ้ากะทิในพริก ในขนมถ้วยนะครับที่ขาวๆโรยไปนะเขาเรียกว่าแตกงานะครับ นะคำโบราณเขาเรียกกะทิแตกงาแต่ใช้สำหรับใช้สำหรับขนมถ้วยนะครับอ่ะวันนี้ นี่ก็จะแตกแตกมันแล้วครับแล้วก็ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ ขึ้นขึ้นมันเป็น ตุ่มๆนะครับเนี่ย ก็เอามันแค่นี้ถ้ามันมากนี่ก็รอรออีกหน่อยนะครับจะได้มันเยอะกว่านี้ อันนี้เราพอนะครับ ใส่ไก่ลงไปเลยนะครับ คั่ว ให้ทั่วๆนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องตามด้วยน้ำ เดี๋ยวให้ให้เดือดก่อนนะครับเดี๋ยวตามด้วย ด้วยน้ำนะครับ หางกะทินะครับ แล้วก็ปรุงรส ด้วยน้ำปลานะครับอันนี้ใส่น้ำตาลปี๊บไปแล้ว เดี๋ยวก็ตามด้วยเครื่องใน ด้วยเลือดนะครับใส่ใส่กะทิเสร็จแล้ว แล้วก็ตามด้วยมะเขือตอนหลังแล้วก็ตามด้วยผัก ตอนหลังนะครับ ใบมะกรูด ใบโหระพาก็เสร็จเลยนะครับ ใส่หางกะทิไปด้วยเนี่ยหางกะทิอยู่นี่ถ้วยถ้วยหนึ่ง แกงเขียวหวานไก่ขนมจีนครับวันนี้ ก็ให้รอให้มันแตกงานอีกงานแตกมันอีกครั้งก็ได้นะครับนี่จะได้ดู สีสันสวยงามนะครับ ไม่ไหม้เลยนะครับให้มันแตกมันขึ้นมาอีกทีปุบปุบขึ้นมานะครับไฟไม่ต้องแรงมากครับนี่ ได้ยินเสียงไหมครับนี่ ให้มันเป็นมันขึ้นมาอีกครั้งนะครับถึงใส่ หางเข้าไปนะแล้วตามด้วยข้างใน ตามด้วยเลือดนะครับแล้วก็ตามด้วยมะเขือเปราะ แค่นี้ครับ ปรุงด้วยน้ำปลานะครับ เสร็จ ยกเสิร์ฟได้เลยนะครับ แกงเขียวหวานง่ายๆครับ อยู่ที่พริกแกงนะครับ ว่าเจ้าไหนอร่อยไม่อร่อยด้วยนะครับ แต่ส่วนใหญ่อร่อยนะครับ ตลาดเนี่ย ในตลาดเนี่ย เขาทำมาตรฐานนะครับ ตลาดบางแคเนี่ย สิบนาทีแล้วนะครับ เราก็ใส่
ไม่ไป
ใส่ไปนะครับ มะเขือครับ ให้เดือดอีกครั้งนะครับ ครับ แล้วเราก็ใส่มะเขือไปประมาณสักสองนาทีแล้วใส่ผักตามไปครับ แล้วสักครู่ก็สุกแล้วครับนี่ ผักคือ ใบมะกรูด ใบโหระพานะครับ แล้วก็พริกแดงจินดา ไว้ประมาณสัก หนึ่งนาทีครับ แค่นี้ครับก็ใช้ได้แล้วนะครับ โรยพริกไทยไปหน่อยนะครับ
อืม
หอมหอมขึ้นนะครับพริกไทย อ่ะแค่นี้ครับจบแล้วครับครัวเข้มเที่ยงอย่าทำอย่างความแตกต่างจะไม่เกิดครับรสชาติใครรสชาติมันนะครับ ทำกินกันครับ ชอบหวานก็ใส่น้ำตาลเอานะครับชอบเค็มก็ใส่น้ำปลา ครับขอนี้ครับแค่นี้ครับสวรายงาน หม้อเลยครับ หม้อเล็กไปหน่อย รสชาติสีสันน่ากินนะครับ เนื้อไก่อยู่ข้างในนะครับเต็มๆเลยนะครับ เครื่องในเนื้อไก่แล้วก็เลือดนะครับ หนึ่งนะครับเราใช้เลือดหมูนะมันจะนิ่มดีนะครับข้างในมันจะไม่มีรูพุนๆนะครับ แล้วเลือดหมูนี่จะแน่นนะครับไม่เป็นรูแบบเลือดไก่เลือดเป็ดจะเป็นรูเสี้ยนๆอยู่ด้านในรูอากาศนะครับ แต่เลือดไก่นี่มันจะนิ่มยิ่งอุ่นยิ่งนิ่มนะครับ เลือดหมูครับเลือดหมูเนี่ย ยิ่งอุ่นยิ่งนิ่มอร่อยนะครับ เลือดไก่เราไม่เคยใส่เลย นอกจากไม่มีเลือดหมูจริงนะครับเราใช้เลือดไก่ แกงเขียวหวานไก่นะครับ ลองทำกินกันนะครับใส่เลือดหมูเนี่ยสวรายงานครับ นี่วัตการยี่สิบบาทนะครับตลาดบางแคตะกร้าใหญ่ สี่สิบนะครับ สองโลครับ โลละยี่สิบมั้ง อร่อยครับรสชาติ